วันนี้ผมก็อยู่กับชุดสองคูณสองนะครับในราคาไม่เกิน สี่หมื่น นะครับ สี่หมื่น มีทอนครับ มีทอนร้อยเดียวครับผม <laughs> ก็สำหรับในชุดนี้เดี๋ยวมาดูใกล้ๆครับว่ามีอะไรบ้างครับ ก็สำหรับในชุดนี้นะครับ เป็นชุดสายฟ้าฟาดนะครับ เป็นชุดสองคูณสองครับ ชุดนี้ก็จะมีตู้ลำโพงครับ เป็นตู้ลำโพง สิบแปด นิ้วนะครับ ตัวล่างครับ สิบแปด นิ้วสองใบ แล้วก็เสียงกลาง สิบสอง นิ้วสองใบ ส่วนชุดเครื่องครับก็ใช้เป็นแบรนด์ฮิปโปเรานะครับ เป็นตัว เอช พี สี่สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ ใช้ขับชุดนี้นะครับ เราเล่นที่ แปด โอห์มนะครับ ต่อ channel แปด โอห์มก็อยู่ที่ สี่ร้อย วัตต์ สี่โอห์มอยู่ที่ เจ็ดร้อย วัตต์นะครับผม แล้วก็มี อี คิว ครับ อีกหนึ่งตัวไว้คัดเสียงนะครับ เราจะใช้ cross ในตัวของตัว Power Amp รุ่นนี้นะครับ ในการตัดความถี่นะครับ ส่วนมิกเซอร์ก็จะเป็น ของ iPEC ครับ ไอ พี เอ็ม นะครับ ศูนย์สี่ นะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานดีมากครับ เสียงดีนะครับ มิกเซอร์รุ่นนี้นะครับผม พร้อม rack ครับผม rack สี่ ยู ลึก ยี่สิบสี่ นิ้วของ จี ที อี นะครับ พร้อมสายสัญญาณ พร้อมสายลำโพงนะ ชุดนี้อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ ใครสนใจก็สั่งได้ครับที่ร้านฮิปโปออดิโอของเราครับผม อ่ะ เดี๋ยวไปฟังเสียงกันว่าแนวเสียงจะเป็นยังไงนะครับ ไปฟังกันครับผม
อัปสราลงฟ้ากายตาพญาพันเข้าใจว่าโลกเป็นด้านอย่างเสินจนหลงสาวพลาผู้ขาดำดินถึงเล็กดาวจนว่าลืมเขา จะมาจากแคว้นแดนใดหรือเฮียลงมาแต่ฟ้าฟังเล่าได้บ่นาหรือต้องใส่ภาษาสวรรค์คงมีอุบัติพิเศษเป็นเหตุเหตุให้พ่อกันมาปรากฏกายต่อหน้าฉับพลัน งามจนบ่อยากหันไป คืออัปสราลงฟ้ากายตาพญาพันเข้าใจว่าโลกเป็นด้านอย่างสานจนหลงสาวพลาผู้ขาดำดินถึงเล็กดาวจนว่าลืมเขาความหลังครั้งเก่า สาแต่กี่ละแม่นเอาอย่างชานวัดจะงามจนย่อยหยาดหยาดแสนอัศจรรย์ใจเจ้า แต่จากเป็นบุญอันใดคือได้ไกลหรือภายจองเจ้าจังลองมาให้ยืนท่าเพียงเงาหรือถึงมนต์ต่อให้หลงไหลมัวเมาคิดบ่ถ้าเจ้า หรือต้องเอาไปคืนฟ้า
ครับผมก็สำหรับใครที่ได้ฟังเสียงกันไปแล้วเนาะใครสนใจชุดนี้เป็นชุดสองคูณสองครับในราคา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สนใจสั่งได้ครับที่ร้านฮิปโปเดโอของเราครับ มีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านนะครับ หรือลูกค้าอยากเข้ามาฟังเสียงครับก็มาฟังได้ครับที่ร้านครับ เดี๋ยวเปิด test ให้พี่ๆได้ฟังกันนะครับ เป็นชุดสองคูณสองเหมือนกันนะครับ นี่ฝั่งนี้เลย ก็เป็นชุดสองคูณสองลั่นบ้านนะครับ ในราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ชุดนี้มีอะไรบ้างครับ มีตู้เบสครับ สิบแปด นิ้วเหมือนกัน เป็นตู้ของฮิปโปเดโอของเรานะครับ สองใบ แล้วก็เสียงกลางเป็นตัว สิบสอง นิ้วนะครับผม เป็นตัวฮิปโปเหมือนกันครับผม สองใบ power ครับ เป็นของเป็นของฮิปโปเดโอครับผม เอช พี สี่สี่ศูนย์ศูนย์นะครับสี่ channel ครับมี cross ในตัว ตัวนี้ก็กำลังวัตต์นะครับแปดโอห์มอยู่ที่ สี่ร้อย วัตต์ สี่โอห์มอยู่ที่ เจ็ดร้อย วัตต์นะครับผมมิกเซอร์เป็นของทาดาเฟนซีครับผม เฟนซีหกครับพร้อมสายสัญญาณพร้อมสายลำโพงครับชุดนี้อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ใครสนใจก็สั่งได้ครับชุดนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันว่าแนวเสียงเป็นยังไงครับ ไปฟังกันเลยครับผม
คืออัปสราลงฟ้ากายตาพญาพันเข้าใจว่าโลกเป็นดานอย่างสารจนลงสาวพลาผู้ขาดังดินถึกเล่นดาวจนว่าลืมเขา เจ้ามาจากแคว้นแดนใดหรือเฮียลงมาแต่ฟ้าฟังแล้วได้บ่นาหรือต้องใส่ภาษาสวรรค์คงมีอุบาทพิเศษเป็นเหตุเหตุให้พอกันมาปรากฏกายต่อหน้าฉับพลัน งามจนบ่อยากหันตานี้ คืออัปสราลงฟ้ากายตาพญาพันเข้าใจว่าโลกเป็นด้านอย่างสารจนลงสาวพลาผู้ขาดำดินถึกเล่นดาว จนว่าลืมเขาความหลังครั้งเก่า สาแต่กี้เราเป็นเอาอย่างชาติวันจะงามจนย่อยหยาดยาแสนอัศจรรย์ใจเจ้า และจากเป็นบุญอันใดคือได้ไกลหรือไผจอง เจ้าจังลองมาให้ยืนทาบเคียงเอา หรือถือมอนต่อให้หลงไหลโมเมาคิดบ่ถ้าเจ้า หรือต้องเอาไปคืนฟ้า
อ่าหลังจากที่เราได้ฟังเสียงกันไปแล้วนะครับ ใครที่ชื่นชอบสนใจชุดนี้นะครับ เป็นชุดลั่นบ้านครับสองคูณสองครับ ในราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับอ่ะโอเคครับ ใครที่เข้ามาชมแล้วช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ผมช่างพองลาไปก่อนพบกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ